นี่พี่น้อง ใกล้สุกแล้วมันจะแซ่บบ่ สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่ โอ้ใหม่ก่อน <laughs> ใหม่ก่อนสุกแล้ว โอ้คักๆพี่น้องมาเด้อมาถ่ากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันเนาะ สบายดีทุกคนตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ตอน บ่ายๆหน่อยนึงเนาะตอนนี้เฮามาบ้านธาตุเองหังเนาะพี่น้องมาหลินอยู่เฮือน โมละน้อยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังลงเอาปลาสู่กินเนาะพี่น้อง ทางพุ่นก็จะเป็นวัดพระธาตุเองหังเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามีงาน แห่ปราสาทผึ้งเนาะตอนนี้ก็ถือว่ามาในตอนนี้กำลังเอาปลาเนาะ ทางนี้ย่านน้ำนี่ <laughs> ในนั้นก็เป็นย่านน้ำ กู้ขึ้นเลย นี่ปลาถือ เด็กมาแล้วทุกคนมาแล้วโอ้ปลาตัวใหญ่แห้งเนาะ นี่อันนั้นเป็นเจ้าของหนองคนเนาะเจ้าของ วานนี่เพิ่น บ่ได้มาเมื่อนี้เพิ่นมาเนาะพี่เนาะก็สิเมนูอันปิ้งปลาอะไรเนาะ ใกล้ๆอยู่แคมป์วัดเลยตรงหน้ากว้างขวางคักเลย หนองสาเพิ่นก็โอ้สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ คักคักคัก ตอนนี้ก็สิห้าวขึ้นเลยเนาะ บ่มีปลานิลบ่มีแต่ปลาปากนี่บ่ เสีย คือว่าถึกแท้ <laughs> บ่อยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวปลาปาก มีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่ เอ้า คือว่าปลาถือ <laughs> ปลาถือบ่เคยหลายเห็นปลาสามตัว <laughs> ปลาถือบ่เคยหลาย นั่นล่ะ โอ้แต่สิมันคักเนาะปลาปากเนาะ เอาปล่อยโลดปลากระแลบ ก้างมันหลายบ่ปลาแกแลบ อ๋อตัวใหญ่ๆชำนี้ก็โอ้ยกินบ่เบิด นี่ตัวใหญ่ใหญ่
หาเห็นเลย
โธ่ตัวใหญ่แฮงพวก
เที่ยวหนาว
ปลาปากเนาะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตอนนี้ก็ลงเอาอีกเนาะทุกคน ตัวเมื่อกี้นี่เอาขึ้นมาแล้วได้3ตัวเนาะ เสียละน้อยบ่ได้อันนงส่งสลิปมาว่าซะ <laughs> บ่กล้าลง <laughs> บ่นงส่งน้อยแล้วบ่กล้าลง น้องเพิ่นก็ใกล้ แคมบ้านเนาะทุกคน คักๆวิวคักลมโอ้สุดยอดเลยเป็ดไก่ บรรยากาศมันได้เนาะ จะได้บ่าย2 โมงนี่เพิ่นจะแห่ปราสาทผึ้งเนาะ โอ้ ตัวใหญ่แฮงเนาะ <laughs> บ่อยู่ซะโอ้ยตัวละ โล
จำต่อก็พื้นไว้
ถือกันนั้นถือ เงียงมัน ถือขี้มัน ตัวใหญ่ ปลาใหญ่กว่าโมงเนาะ น้องเพิ่นก็กว้างคักอีหลีเนาะ ทุ่งนาเพิ่นก็บ่ถูกกว้างแฮงเนาะอันนี้อยู่แคมบ้านเพิ่นเลย นี่เนาะอุดมสมบูรณ์คักๆน้ำก็บ่บกจักเทื่อเนาะพี่น้อง มันก่อหลังมันซื่อบ่จัก บ่หยุดบ่ยิดเลย มองน้อยกว่าเนาะ แต่ปลาใหญ่กว่ามอง <laughs> เมื่อกี้ตัวบักใหญ่เต้นตามตะเอิกเนาะพี่น้อง สิเป็นปลาขาวมัน ตัวใหญ่แฮงเนาะ ได้บ่ สวัสดีพี่น้อง เนาะเอาสิปิ้งมื้อนี้สำเร็จ ปิ้ง ทาปลาแดกหมกเพชรเนาะ ปลาปาก ต้องเห็ดในนี่กินเพราะว่ามันก้างหลาย มันก้างหลายเฮาแลเอากะเอาอันเกล็ดมันออกแล้วเฮาก็ หั่นตอนถี่ๆเนาะหั่นตอนถี่ๆ แล้วเฮาก็เอือบทาปลาแดกทาหมกเผ็ดเนาะพี่เนาะ ปลาปากนะ ว่าจะไปถ่ายคลิปอัน กระเจ้าอันแห่ปราสาทผึ่งยังบ่ได้ไปครับพี่น้องเอ้ย ทางนี้แหละเนาะ ตอนนี้เราเอือบแล้วเนาะพี่เนาะเอือบแล้วเราก็จะปิ้งจะไม่หีบไปสิเนาะ ปิ้งจะไม่หีบ ย้อนยุค <laughs> วันคืน
พวกจะกินไม่ได้มึงยังเล่าอยู่ว่ากูได้ มึงน้อยเขาสิไปดอกว่ะ ผมให้โทรได้โทรศัพท์มันฝากไว้อยู่
เหลือง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันปิ้งปาทาปาแดกเนาะสุดยอดเลย นี่พี่น้อง ใกล้สุกแล้วมันจะแซ่บบ่ สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่ โอ้ใหม่ก่อน <laughs> ใหม่ก่อนสุกแล้ว โอ้คักๆพี่น้องมาเด้อมาถ่ากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันเนาะ
ผักก็ได้มาเฮ้ย
ลอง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 
เอาก็กินอันนี้แล้ว
ลองชิมเบิ่ง ว่าอะไรผัก
มันกี่ข้า เดี๋ยวพังรักอันนี้ นี่ต้นหมกลิ้นใหม่
แซ่บแซ่บ
มาคิด
ปลาปากไงมันครับ
โอ้ย
สุดยอดและมันครับ
ปลาบักไข่นี่ เพิ่นเอาไปนายเอาเมื่อมันน่ะ10 โลเนาะ โลหนึ่ง40 400,000
แซ่บพี่น้องครับ สุดยอด
ป้าก็เดินเฮือนข้าวเด้ ว้าวโว้ย
ปลาปากไง
เลี้ยงยังเล็กเลยมา ข้าวอ่ะ บ่ได้เกลือบ่ได้เอาห้ำเอาหยังใส่ให้มันกินเกลือนะ
ปลาธรรมชาติเลย
อันนี้ นี่เด้ ภาคหัวไปเนี่ย เอาหยังให้มันกิน เจ้า
ได้จากลูกแล้วได้จากลูกแล้ว ได้จากลูกแล้ว ทุกคนตอนนี้เรามารอในงานเนาะหลังจากเข้ามาแต่เฮือนหมู่แล้วก็มารอในงานรอสัตว์หมักบุ้งเนาะ ตอนนี้ทีมงาน เพิ่นสัตว์เนาะซุไม้เพิ่นมาน้ำหลังเลยซุเพิ่นสัตว์ ฮะ เอายัง เด้เราหมกไหม้เด้ เราไม่ เออลองชิมเบิ่ง เอาไว้แก้ วหนึ่งไว้แก้วหนึ่ง 10 ล้อมมึงไว้แก้วหนึ่ง เดี๋ยวมึงไว้ ตอนนี้พอได้แก้วหนึ่งแล้วทุกคน ทางนั้นแนนวงดนตรีนมราชวงศ์เนาะทุกคน ตอนนี้เฮามาสัตว์หมักบุ้งเนาะเฮาก็สิได้ออกกลับมันสิออกเมื่อแล้วเนาะ ตอนนี้จะมาให้เพิ่นสัตว์ก่อน ตอนนี้ทีมงานรอสัตว์หมักบุ้งวันนี้ในถุงอะทุกคน อยู่ในถุงเนี่ยคือเป็นผลงานเนาะก็เบิดหลายแสนแล้วจึงได้เนาะ ตอนนี้ก็คนก็เริ่มบางแน่แล้วเนาะเพราะว่าดึกหลายเติบแล้ว ตอนนี้ทีมงานอ้ายเพิ่นสัตว์เนาะ หลังจากเฮาสัตว์ปรุงแล้วเฮาก็สิได้เดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็มาลิ้น แต่หัวค่ำแต่เว้นเนาะจนฮอดหัวค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ว่าตอนนี้ก็ฮอดโมงฮอดเวลาจะได้เดินทางกลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็รอสัตว์หมักปุ้งลิ้นเนาะ สาวหลาย ตอนนี้ทีมงานเรากำลังรอสัตว์ปั่นป่วนเนาะพี่น้องมื้อนี้เต็มถุงเนาะ อันนี้มันผลงานที่เฮาสัตว์ได้เนาะมีเป็นนมเป็นเบียร์เนาะ ก็ได้ว่าได้หลายเติบสมควรเนาะผู้
ผู้หิวจะบ่ไหวแล้ว
ฮะ ผู้หิวสิเริ่มบ่ไหวแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ สุดยอดเนาะ สี่ถุงหิวแล้วเนาะผู้สาวก็หลายแห้งนี่ผู้สาว มาเที่ยวงานก็หลายเนาะทุกคนเนาะ ผู้ใดสิมาก็ยังมาได้เนอะเพราะว่าวัน ยังอีกหนึ่งมื้อมื้ออื่นก็จะเป็น ตักบาตรถวายสังฆทานแล้วก็เป็นจบพิธีเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใดสิมาเที่ยวงานก็ยังอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คนก็ยังสัญจรไปมาอยู่เนาะ หลังจากเขาสั่นหมักปุ้งแล้วก็จะได้เดินทางกลับ มื้ออื่นมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ทีมงานกำลังโซเลกันอยู่ว่าได้จักเทือแล้วจักเทือแล้ว